ปรากฏการณ์คลิปเสียงที่ออกมาสร้างแรงสั่นสะเทือนให้รัฐบาลเป็นอย่างมากเลยนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้เราจะมาวิเคราะห์กันนะคะ คุยกับรองศาสตราจารย์ดรธนพรศรียากูลนะคะ ท่านเป็นผอ.สถาบันวิเคราะห์การเมืองและนโยบายตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้วนะคะ สวัสดีค่ะอาจารย์จ้า
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับที่สำราญครับคุณหมิวครับวันนี้ร้อนฉ่าจริงๆครับ
อาจารย์ เราจะทำยังไงกับนายกรัฐมนตรีต้องไปยังไงต่อคะอาจารย์
คือวันนี้เนี่ยนะครับเราก็ต้องเรียกร้องไปที่พรรคร่วมรัฐบาล
อืม
นะครับว่าถอนตัวออกจากการเป็นนั่งร้านให้กับนายกซึ่งคนไทยเรารู้สึกว่า ขายชาติกันได้แล้ว
อืม
จี้ลาออกอ่ะหนึ่ง
นะครับ คือวันนี้เนี่ยพรรคภูมิใจไทยเนี่ยนะครับถอนตัวนำร่องไปแล้ว
ค่ะตั้งแต่เมื่อคืน
นะฮะวันนี้เนี่ยทราบว่ามีการประชุมอีก3พรรค
ค่ะ
ครับ
คือรวมไทยสร้างชาตินะครับปีกคุณพีรพันธ์ประชาธิปัตย์แล้วก็ชาติไทยพัฒนา
ประชาธิปัตย์ ใช่
นะครับถ้าทั้งสามการประชุมนี้มีมติว่าถอนตัวออกจากการร่วมรัฐบาล ก็แน่นอนครับนายกรัฐมนตรีก็มีทางเลือกแค่2ทางถ้าไม่ลาออกก็ต้องยุบสภา
คือ
นะครับเพราะนั้นวันนี้เราก็ต้องติดตามการประชุมของ3พรรคนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ดูแล้วอาจารย์จะคิดว่าจะออกทางไหนครับลาออกยุบสภา
ครับ ผมคิดว่านายกเมืองไทยที่สำราญก็ทราบดีครับไม่ค่อยเลือกทางลาออกหรอก
เน้นยุบสภาเหรอคะ
นะครับกระทั่งนายกบรรหารเนี่ยนะครับรับปากแล้วยังไม่ออกเลย
อืม
นะครับแต่รอบนี้นี่แหละครับ หัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนาจะมาลบความทรงจำเรื่องแบบนี้นะครับ ของคุณพ่อให้ออกจากความทรงจำของคนไทยได้
ค่ะ
โดยการประกาศถอนตัวออกจากการร่วมรัฐบาล
หรือเป็นไปได้ไหมคะว่าก็ทู่ซีดันทุลังเดินต่อไม่ยุบสภาไม่ลาออก
นะครับ ถ้าไม่ยุบสภาไม่ลาออกก็เราก็เตรียมขอเวลาอีกไม่นาน นะครับแล้วนายกนายน้อยก็เตรียมขึ้นศาลทหารพร้อมครอบครัวก็เลือกได้ครับท่านนายกนายน้อย
อืม
นะครับตอนนี้เนี่ยผมทราบมาว่านะครับมีการคิด scenario ที่จะฟื้นคืนชีพสถานการณ์ นะครับเลยจะเอามาเล่าให้ที่สำราญกับคุณหมิวฟัง
ยังไงคะ
scenario ที่หนึ่งเนี่ยนะครับเครือข่ายนายใหญ่เขาพยายามเสนอเรื่อง ตั้งรัฐบาลแห่งชาติ
อืม
นะครับคือลาออกแล้วแต่เห็นเป็นวิกฤตมาตั้งรัฐบาลแห่งชาติกันผมบอกแค่คิดก็เป็นที่ฆ่าฮุนเซนแล้ว นะครับเพราะนี่คือโมเดลของฮุนเซน นะครับแล้วรัฐบาลแห่งชาติเนี่ยคนคิดอย่างนี้ได้เนี่ยพูดตรงๆนะครับคือคนซึ่ง
ฮะ
นิยมการรัฐประหารเท่านั้น
แห่งชาตินี้ใครนายกฮะ
เพราะกระบวนการ
ใครเป็นนายกฮะรัฐบาลแห่งชาตินี้
รัฐบาลแห่งชาติใครเป็นนายกแหละครับก็คนพูดเรื่องนี้กลุ่มที่คิดเรื่องนี้มาจากเครือข่ายนายใหญ่ก็ต้องเป็นพรรคเพื่อไทยต่อสิครับ
อืม
นะครับก็เหลืออาจารย์ชั
ชัยเกษม
ชัยเกษม
ยเกษมอยู่คนหนึ่ง
ค่ะ
โอเค
ใช่ครับ แต่แนวคิดนี้ผมบอกเลยฮุนเซนโมเดล
อ่ะ
อืม
ตั้งรัฐบาลแห่งชาติ
นะครับ แนวคิดที่สองนะครับก็จะใช้โมเดลของผู้นำ
ค่ะ
ชาติอื่นๆที่เวลานะครับเลือดเข้าตาจนก็จะใช้วิธีการทำสงครามเพื่อเรียกคะแนนนิยม
ค่ะ
อืม
นะครับคำว่าสงครามไม่ใช่แค่ขุดคูเลตนะครับ หมายถึงเอาเครื่องบินเนี่ย ไปทิ้งบอมกันกลางอากาศเลย
อืม
นะครับ
Air to ground เลย
โมเดลนี้เนี่ยก็อาจจะมีการคิดให้กองทัพอากาศเนี่ยเอาเครื่องบินกริพเพนน่ะ
เฮ้ย
ไปยิงจรวดใส่กรุงพนมเปญก็ได้
โอ้กองทัพเขาจะยอม
อย่าคิดว่า
กองทัพเขาจะยอมเหรออาจารย์จ๊ะ
ไม่กล้านะครับอะไรนะครับพี่
กองทัพเขาจะยอมขนาดนั้นเหรอ
ก็ถ้าเขาไม่ยอมรัฐมนตรีกลาโหมภูมิธรรมก็ปลดสิฮะ ก็อำนาจยังมีเนี่ยครับก็ปลดไป ปลดผบ.สูงสุดปลดผบ.ทบ.ปลดผบ.ทร.ปลดผบ.ทอ.ก็ปลดไป
ถ้าอย่างนั้นก็เกิดรัฐประหาร
นะครับ
โดนยึดอำนาจ
ก็คำตอบสุดท้ายก็ขึ้นศาลทหาร นะครับ
อืม
คือที่ผมเอามาเล่าให้ฟังเนี่ยเพราะว่าจะมีคำถามไงว่ามี scenario ไหนบ้างไอ้ยุบสภากับลาออกเนี่ยผมคิดว่าทุกคนรับทราบดีแล้ว
อ๋อ ครับ
แต่ผมแค่เอามาบอกว่า scenario ที่ฝ่ายเครือข่ายนายใหญ่เขาคิดนะเขาคิดอีก2
เข้าใจเข้าใจ
scenario
พยายามหลุดกรอบว่างั้นเถอะ
นะครับ ใช่ใช่แต่ชั่วโมงนี้นะครับคนเลือดเข้าตานะครับที่สำราญก็อย่าประมาท
ทีนี้ ครับ ครับ อ๋อ
นะครับ
ทีนี้ถ้ากลับมาสู่ชีวิตจริง
ครับ
เดินหน้าต่อ
ครับ
นายกองค์หญิงเดินต่อลากไปกันไป
ครับ ครับ
สองลาออก
ครับ
สามยุบสภา
ครับ
อาจารย์จะให้อันไหนเปอร์เซ็นต์สูงสุด
ครับ ตอนนี้เนี่ยนะครับการยุบสภาน่าจะเป็นเปอร์เซ็นต์สูงสุด
สูงสุด
ยุบสภา
นะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าพรรคร่วมรัฐบาลวันนี้ถ้า3พรรคนี้ประกาศถอนตัวเนี่ยนะครับรัฐบาล เสียงไม่ถึงครึ่งอยู่แล้ว
ครับครับ
นะครับเสียงไม่ถึงครึ่งนายกก็มีทางเลือกแค่2ลาออกหรือยุบสภาซึ่งนายกเมืองไทยอ่ะพี่ มีลาออกแค่2คนคือพลเอกเกรียงศักดิ์กับพลเอกชวลิตใช่ไหมพี่
อืม ใช่ใช่
ทำไมอาจารย์ไม่คิดว่าคุณอุ๊งอิ๊งจะลาออกล่ะคะ
ที่เหลือยุบสภาเรียบ
เพราะว่าจริงๆเพื่อไทยเขามีบัญชีนายกนะยังเหลือคุณชัยเกษมอีกนะก็ยังเลือกกันได้
อ๋อไม่มีหรอกครับไม่มีหรอกครับ ไม่มีหรอกครับไม่มีหรอกครับไม่มีหรอกครับ
อืม
คนอย่างนายใหญ่ไม่มีลาออกครับ นะครับเพราะถ้านายใหญ่คิดแบบนี้นะครับไอตอนชุมนุมพันธมิตรนะครับตอน
อืม
ชุมนุมกปปสเนี่ย นะครับเหตุการณ์มันก็คงจะไม่เลยเถิดมาถึงยึดอำนาจ
อืมอืม
นะครับเพราะนั้นการลาออกเนี่ยไม่มีแม้แต่กระเบียดนิ้วในความทรงจำของนายใหญ่
ค่ะ
ดังนั้นยุบสภาถ้าจะเกิดก็
ครับ
ต้องรอเปิดสภาไหมหรือว่าวันสองวันนี้จัดการเลย
ครับ จัดการได้เลยนี่ครับจริงๆแล้วเนี่ยนะครับนายกนายน้อยอยู่ต่ออีกวินาทีเดียวเนี่ยบ้านเมืองก็เสียหายนะครับ
อืม
เพราะเราไม่รู้เลยว่าการสั่งการอะไรของนายกนายน้อยเนี่ยนะครับ ทุกการสั่งการน่ะโทรไปปรึกษาคุณลุงหรือเปล่า
ครับครับ
และยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยเรายิ่งไม่รู้อีกว่าก่อนหน้าที่เราจะที่คุณลุงที่เคารพเอาคลิปมาเปิดเนี่ย
อืม
มีคลิปอื่นอีกหรือเปล่า
อ๋อ
แต่นายกคงไม่กล้าโทรคุยกับคุณลุงแล้วมั้งคะอาจารย์
ที่ผม
นายกบอกไม่ไว้ใจแล้วค่ะ
ไม่ฮะ ตอนนี้อาจจะไม่โทรคุยแต่ก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับโทรคุยอะไรเนี่ยคุณลุงเขาอาจจะมาเปิดอีกก็ได้
อ่า
แล้วอาจจะเสียหายหนักกว่านี้ก็ได้
ค่ะ
ดังนั้นก็ยากที่จะนำพาบ้านเมืองหรือว่ากองทัพแล้วถ้าอย่างนั้น
นะครับ เอางี้พี่ลองคิดดูนะ ขนาดแม่ทัพภาคสองผู้ใต้บังคับบัญชานายกนายน้อยยังกล้าไปพูดว่าเป็นฝ่ายตรงกันข้าม
พูดเอาเท่
คลิปก่อนหน้านี้ คลิปก่อนหน้านี้ที่คุยกับฮุนเซนอาจจะอัดไว้ก็ได้ แล้วเราอาจจะได้ยินบุคคลอื่นว่าเป็นฝ่ายตรงกันข้ามก็ได้
อ๋อวันนี้อาจารย์
ผมถึงบอกว่าฮุนเซนเปิดมาให้หมดเลย
จ้าจัดเต็มเลยอาจารย์จ้าก็คุณพ่อก็เป็นนายทหารที่กองทัพภาคที่2 เหมือนกันใช่ไหม
นะครับ ครับ ใช่ครับคือผมเนี่ยผมมีหลักการนะพี่ว่าเฮ้ยเราเนี่ยเราไม่ต้องการให้เกิดการรัฐประหารเราถึงเรียกร้องให้นายกยุบสภาหรือลาออก
ครับ
ค่ะ
ครับครับ
นะครับ ครับผม
วันนี้น่าจะเห็นหัวเห็นหางกันนะคะอาจารย์เดี๋ยวรอติดตาม
ครับ
ครับ
วันนี้ขอบพระคุณนะคะ
เอาละครับเดี๋ยว
ก็เดี๋ยวเนี่ยครับ ผมคิดว่าเดี๋ยวรวมไทยสร้างชาติเนี่ยครับพรรคแรกเลยเนี่ยประชุม 11 โมง
ค่ะ
ครับครับ
ค่ะเอาล่ะ
นะครับถ้าเกิดมีมติถอนก็ล้มแล้วครับครับผม
เอาละครับ
อ่ะโอเคขอบพระคุณอาจารย์จ้านะคะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์ธนพรศรียากูลค่ะ
ถ้ายุบสภาก็ต้องเลือกตั้งภายใน 45 วันแต่ไม่เกิน 60 วัน
เอาแบบนี้ทิ้งท้ายรายการพี่สำราญฟันธงให้หน่อยลาออกยุบสภาหรือไปต่อ
ผมเชื่อว่านายกจะยุบสภาแต่ไม่แน่อาจจะถูกกดดันให้ลาออก
อ่ะเอาละค่ะนี่คือทั้งหมดของจับตาประเทศไทยวันนี้นะคะวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะเราสองคนพร้อมทีมงานลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คอมผมนะอันนี้แผลผมโดนนะอันนี้ผมโดนนะ คอมผมเลยพี่สองมืออะ จ้วงผมอะ ชึบชึบชึบ นั่งเงี้ยนั่งอยู่เงี้ยข้างกองงานนะ หูมันเป็นฟองพี่ ตรงเนี้ยเต็มเลยนะ เป็นรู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 นะเป็นฟองฟอดฟอดฟอด โหไม่ไหวพี่ผมลูบลงไปกับพื้นเลยนะไปนอนกองอยู่กับพื้นอ่ะ หญิงบอกเป็นไงเพื่อนหนูเป็นไรบ้างเพื่อน เป็นอะไรมึงดูสภาพกูเป็นอะไร
มึงไม่ควรถามมึงควรจะช่วยกูเลย
ใช่ไม่น่าถามเราเป็นอะไรเปล่าเพื่อน